สิบห้า พิจารณาข้อมูลการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารต่างๆในปฏิกิริยาเมื่อเวลาผ่านไปดังนี้ แล้วให้ตารางมา การทดลองที่หนึ่งกับการทดลองที่สอง เวลาเป็นนาที ความเข้มข้นของสาร A A สี่เหลี่ยมเนี้ย หน่วยเป็น M ใหญ่คือโมลาร์ คือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ถูกไหมอ่า ต่อมาเป็นช่องความเข้มข้นของสาร B เป็นโมลาร์ ความเข้มข้นของสาร C เป็นโมลาร์ ความเข้มข้นของสาร D เป็นโมลาร์เช่นเดียวกัน การทดลองที่หนึ่ง ศูนย์ สอง นาที สี่นาที การทดลองที่สอง ศูนย์ สอง สี่นาที เพราะฉะนั้น การทดลองที่หนึ่ง เห็นไหม A มีสิบ เริ่มต้นที่ศูนย์นาทีเนี่ย A มีสิบ B มีสิบ C มีศูนย์ D มีศูนย์ แสดงว่า A กับ B น่าจะเป็นสารตั้งต้น ในขณะที่ C กับ D เนี่ยน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ เพราะผลิตภัณฑ์เนี่ยเริ่มต้นยังไม่เกิดเลย แต่ว่าเรามีสารตั้งต้นอยู่ เมื่อผ่านไปตอนนาทีที่สอง สาร A เป็นแปด สาร B เป็นเจ็ด สาร C เป็นสี่ สอง สาร D เป็นสี่ อย่างเงี้ย ในนาทีที่สี่ สาร A เป็นหก สาร B เป็นสี่ สาร C เป็นสี่โมลาร์ สาร D เป็นแปดโมลาร์ พอมาดูการทดลองที่สองเหมือนกัน ศูนย์ สอง สี่ นาทีเหมือนกัน ตอนสองนาทีเนี่ย ตอนศูนย์นาทีเนี่ย A เป็นยี่สิบ B เป็นยี่สิบ C เป็นศูนย์ D เป็นศูนย์ อ่า เป็นที่สองนาที อ่า A เป็นสิบหก B เป็นสิบสี่ อ่า C เป็นสี่ D เป็นแปด นาทีที่สี่ M เป็นสิบสอง M เป็นหก อ่า ไม่ใช่โทษที A เป็นสิบสอง B เป็นแปด C เป็นแปด D เป็นหก D เป็นสิบหก อย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นถามว่าอะไร จากข้อมูลข้างต้น สมการปฏิกิริยาที่ดุลแล้วเป็นไปตามข้อใด ข้อที่หนึ่ง A บวก B ได้ C บวก D ข้อที่สอง สอง A บวก สาม B ได้ สอง C บวก สี่ D ด็อก ข้อที่สาม สาม A บวก สอง B ได้เป็น สอง C บวก สี่ D ข้อที่สี่ สาม A บวก สอง B ได้เป็น สี่ C บวก สอง D ด็อก อย่างเงี้ย ถามว่า อ่า จะทำยังไง เรารู้ว่าจากเรื่องสมการสารปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ย เรามีสมการมา A บวก B ได้ C บวก D ด็อก ถ้าเรารู้ว่า อ๋อ สาร A เนี่ยใช้หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง โมล สาร B ศูนย์จุดสอง โมล สาร C ใช้เกิดสาร C ศูนย์จุดสาม โมล เกิดสาร D ศูนย์จุดสี่ โมล เกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์ปุ๊บ เนี่ย ใช้ A ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ใช้ B ศูนย์จุดสอง โมล ใช้ C ศูนย์จุดสาม โมล ใช้ D ศูนย์จุดสี่ โมล พอเราทำอัตราส่วนอย่างต่ำ ก็คูณสิบตลอดสมการ ก็ได้เป็น อ๋อ อัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อสองต่อสามต่อสี่ แสดงว่าเลขที่ดุลเนี่ยก็คือเลขนี้แหละ ต้องใช้ A หนึ่งโมล ในการเกิดปฏิกิริยากับ B สองโมล ถึงจะเกิดปฏิกิริยากันพอดี และเกิด C สามโมล D สี่โมล เห็นไหม เพราะเราต้องรู้ว่าเราต้องใช้สารนี้ไปกี่โมลนั่นเอง ซึ่งโจทย์เขา ถูกป่ะเราจะหาดุลสมการเนี่ยต้องรู้ว่าเป็นกี่โมล ซึ่งโจทย์เขาบอกอะไร โจทย์เขาบอกเป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยาและให้การทดลองมาอย่างนี้ ปึ๊บ จะทำยังไง อ่า เราก็ต้องหาสารที่ มันใช้ไป ถูกปะอ่า จากเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยา เรารู้ว่า อ่า อย่างเช่น สมมุติ A บวก สอง บี ได้ สาม ซี บวก สี่ ดี อัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยจะเท่ากับสารที่เปลี่ยนไป หารด้วยเวลาที่เปลี่ยนแปลง อย่างเช่น อัตราการเกิดปฏิกิริยาของสาร A ก็จะมีเท่ากับเดลต้าคือความอ่าผลต่างก็คืออ่าความเข้มข้น A เนี่ยเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ส่วนด้วยเวลาที่เปลี่ยนไป อย่างเช่น ตอนเริ่มแรกมี สิบ ต่อมาเหลือ ห้า เมื่อเวลาผ่านไป สอง นาทีอย่างเงี้ย ก็ สิบลบห้าส่วนสอง อาร์ บี ก็ บ่าก็ก็เป็นอ่าสาร B ที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนด้วยเวลาที่เปลี่ยนแปลง สาร C ก็เช่นเดียวกัน แต่ อัตราของสารแต่ละตัวเนี่ยจะมีค่าไม่เท่ากัน ขึ้นกับจำนวนโมล ถ้าจำนวนโมลมาก อัตราการเกิดปฏิกิริยาของสารนั้นก็จะต้องมาก ถ้าจำนวนโมลน้อย อัตราการเกิดปฏิกิริยาของสารนั้นก็จะน้อยตามไปด้วย เพราะฉะนั้นแต่ อัตรารวมของปฏิกิริยาเนี่ยเท่ากัน และสามารถหาได้จากอัตราการเกิดปฏิกิริยาของสารตัวไหนก็ได้ จะหาจาก A B C D ก็ได้ แต่หาได้แล้วต้องเท่ากัน ซึ่งเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยารวม ซึ่งจะหาได้ต้องเอาสัมประสิทธิ์จำนวนโมลไปหาร อย่างเช่น R ของ อาร์ เอ อัตราการเกิดปฏิกิริยาของสาร A ต้องเอาสัมประสิทธิ์จำนวนโมลไปหารคือหนึ่ง อัตราการเกิดปฏิกิริยาของสาร B ต้องเอาสัมประสิทธิ์จำนวนโมลของสาร B คือสองเนี่ยไปหาร ถึงจะมีค่าเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยารวม ข้อ R R C ก็ต้องหารด้วยสามถูกปะ อาร์ ดี ก็ต้องหารด้วยสี่ถึงจะเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยารวมนั่นเอง เพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่าอ๋อแต่เรารู้ว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงอ่ะ อันนี้เราต้องรู้ว่าสารที่เราใช้เนี่ยกับสารที่เราเกิดเนี่ยเป็นอัตราส่วนจำนวนโมลเท่าไหร่เราถึงจะเขียนสมการได้ถูกปะแต่เรารู้ว่าเรารู้อะไร เรารู้ว่า จากโจทย์การทดลองที่หนึ่ง ศูนย์ สองเมื่อเวลาที่ศูนย์นาทีสองนาทีสี่นาทีสาร A เป็นสิบสาร B เป็นสิบเพราะเป็นสารตั้งต้นก็มีอยู่สิบ ผ่านไปสองนาทีผ่านไปสี่นาทีเหลือหก ผ่านไปสี่นาทีเหลือสี่เพราะฉะนั้นเราก็คิดสิว่าอ่า การทดลองที่หนึ่งสาร A บวก B ได้ C บวก D เพราะฉะนั้น การทดลองที่หนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปสี่นาทีสาร A เนี่ยจากสิบเหลืออยู่หกแสดงว่าใช้ไป สี่โมลาร์ ถูกปะ สาร B ในขณะที่สาร B เริ่มต้นเป็นสิบวินาทีที่นาทีที่สี่เหลืออีกสี่แสดงว่าจากสิบเหลือสี่แสดงว่าใช้ไป หกโมลาร์ มาดูซิสาร C เกิดเท่าไหร่ สาร C ตอนแรกเป็นศูนย์ตอนหลังเป็น สี่แสดงว่าเกิดสาร C เนี่ย สี่ลบศูนย์ก็คือเกิดสี่โมลาร์สาร D จากศูนย์เป็นแปดแสดงว่าเกิดสาร D ทั้งหมดเนี่ยแปดลบศูนย์เท่ากับแปดโมลาร์แต่พี่บอกว่าต้องเอาปริมาณสารมาเทียบโมลาร์เนี่ยคือหน่วยเป็น โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ถูกปะอ่าแต่นี้เราต้องเอาจำนวนโมลมาเทียบไม่ใช่หรอแล้วจะเอาโมลาร์มาเทียบได้ไหมคำตอบคือได้เราก็สมมุติให้ อ่า สารละลายนี้มีปริมาตรเท่ากันเพราะนั้นถ้าสมมติมีปริมาตรเท่ากับหนึ่งลิตรเราก็จะได้ว่าอ๋อสี่โมลาร์ค่ะสี่โมลในหนึ่งลิตร หกโมลในหนึ่งลิตรสี่โมลในหนึ่งลิตรแปดโมลในหนึ่งลิตรเพราะมันอยู่ในสารละลายเดียวกันเป็นยาเดียวกันถูกปะมันน่าจะมีอ่าสารละลายเนี่ยน่าจะมีปริมาตรเท่ากันเพราะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเท่ากันเพราะนั้น ก็ คิดไอ้สี่โมลาร์หกโมลาร์สี่โมลาร์แปดโมลาร์เนี่ยเป็นจำนวนโมลได้เลย ก็จะได้เป็นอ๋อเป็นสี่ต่อหกต่อสี่ต่อแปด แล้วอัตราส่วนอย่างต่ำได้เท่าไหร่เราต้องทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำถูกปะเอาสองหารซิได้เป็น สองต่อสามต่อสองต่อสี่ ถูกปะเพราะนั้นก็ดุลเอ๊ะแต่ว่าไม่แน่ใจเอ๊ะใช่สองต่อสามต่อสี่ สองต่อสามต่อสองต่อสี่แน่หรอเพราะการทดลองที่หนึ่งเนี่ยมันบอกอย่างนี้ แต่มาดูการทดลองที่สองสิว่ามันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าการทดลองเดียว ถ้ามันอัตราอ่าปฏิกิริยาเดียวกันมันการทดลองเนี่ยมันก็จะควรจะให้ผลเหมือนกันถูกไหมอืม ทีนี้มาดูการทดลองที่สอง วินาทีวินาทีที่ศูนย์ สอง สี่เหมือนกันเริ่มต้นเป็น A ยี่สิบ ผ่านไปสี่นาทีเหลือ A เท่ากับสิบสองเพราะนั้นใช้ A ไปทั้งหมด ยี่สิบลบสิบสองเหลือ เหลืออยู่แปด สาร B เริ่มต้นเป็นยี่สิบผ่านไปเหลือแปดเพราะนั้น ลบแปดเท่ากับ สิบสอง อย่างเงี้ยสาร B ใช้ไปสิบสองในขณะที่สาร C ตอนเริ่มมีศูนย์เกิดมาวินาทีที่สี่เป็นแปด อ่าเพราะนั้นก็ใช้ แปดเห็นปะ D สาร D เริ่มต้นเป็นศูนย์ต่อมาเหลือสิบหก อ่าต่อมาเป็นสิบหกเพราะฉะนั้นเกิดสาร D ทั้งหมดสิบหกโมลาร์ ปึ๊บ เห็นไหมเพราะฉะนั้นอัตราส่วนบอกแล้วเป็นโมลาร์ก็เทียบเป็นโมลได้อัตราส่วนเทียบเป็นสัดส่วนอย่างต่ำก็เราเอาสี่หารดิ สี่หารแปดได้สอง สี่หารสิบสองได้สาม สี่หารแปดได้สอง สี่หารสิบหกได้สี่อ๋ออัตราส่วนเดียวกันเลยแสดงว่า ต้องใช้สาร A สองโมลทำปฏิกิริยากับสาร B สามโมลทำปฏิกิริยากับสาร อ่าได้สาร C เท่ากับสองโมลและเกิดสาร D ดอกทั้งหมดสี่โมลเพราะนั้นต้องเป็น สอง เอ บวก สาม บี ได้เป็น สอง ซี บวก สี่ ดี นั่นเอง ซึ่งเป็นไง สอง เอ บวก สาม บี ได้เป็น สอง ซี บวก สี่ ดี จริงไหม จริงตรงตอบข้อที่สองนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อสิบห้าเนี่ยก็คือสรุปข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ให้เป็นให้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นความเข้มข้นของสารมาแล้วถามว่า สมการที่ดุลแล้วเนี่ยควรจะเป็นข้อใดถูกปะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าอ๋อตอนเริ่มแรกเนี่ยสาร A กับ B เนี่ยมีเพราะนั้นเป็นสารที่เป็นสารตั้งต้นในขณะที่สาร D C กับ D เนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยไม่มีเลยแสดงว่าเป็นผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้น การที่จะหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคการที่หา จำนวนโมลเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าและสาร A สาร B เนี่ยทำปฏิกิริยากันพอดีกี่โมลได้สาร C กี่โมลได้สาร D กี่โมลเพราะฉะนั้นอย่างเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง A ศูนย์จุดหนึ่ง โมลทำปฏิกิริยาพอดีกับ B ศูนย์จุดสอง โมลทำปฏิกิริยาพอดีกับ C ศูนย์จุดสาม โมลเอ้ยได้ได้ C ศูนย์จุดสาม โมลได้ D ศูนย์จุดสี่ โมลเงี้ยอัตราส่วนอย่างต่ำคือหนึ่งต่อสองต่อสามต่อสี่ก็ใส่ว่าอ๋อ A หนึ่ง โมลทำปฏิกิริยาพอดีกับ B สอง โมลได้สาร C ทั้งหมดสามโมลบวกสาร D dog ทั้งหมดสี่โมลด้วยกัน อืมเพราะฉะนั้น เกิดอะไรขึ้นก็เราต้องไปหาสารที่มันใช้ถูกไหมซึ่งมีสองการทดลองแล้วก็อ๋อการทดลองที่หนึ่ง A ใช้ไปเท่าไหร่เราจะเอาแค่เอาสิบเนี้ยมาแทนไม่ได้เราต้องดูสารที่มันใช้ไปจากศูนย์ถึงสี่นาทีเนี้ย เนี่ยมันเหลือสิบตอนเริ่มศูนย์เนี่ยมันมีอยู่สิบตอนนาทีที่สี่มันเหลืออยู่หกแสดงว่ามันใช้ไปทั้งหมดสี่โมลาร์ก็คิดไปก็จะได้ว่าการทดลองที่หนึ่งใช้ A ไปสี่โมลาร์ใช้ B ไป หกโมลาร์ใช้ C ไปสี่โมลาร์ใช้ D dog ไปแปดโมลาร์ทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเอาสองหารได้เป็นสองต่อสามต่อสองต่อสี่ทีนี้เราตอบได้แล้วเออและที่เราเอาโมลาร์มาเทียบได้เอาโมลาร์มันเป็นความเข้มข้นไม่ใช่เหรอเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรแล้วทำไมถึงเอามาเทียบเป็นปริมาณสารสัมพันธ์ได้เพราะว่าเราก็คิดว่าอ่ามันเป็นปริมาณเดียวกันเพราะนั้นอ่าสารละลายเนี่ยมันน่าจะมีปริมาณปริมาตรเท่ากันเพราะนั้นจำนวนโมลมันก็ โมลาร์ก็คือจำนวนโมลที่ต่างกันนั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจก็เป็นการทดลองที่สองไปดูเริ่มต้นมียี่สิบ เหลือผ่านไปสี่นาทีเหลือสิบสองในการทดลองที่สองก็จะได้ว่า สาร A เนี่ยในการทดลองที่สองใช้แปดโมลทำยาพอดีสาร B สิบสองโมลทำยาพอดีกับสาร C สิบแปดโมลทำยาพอดีกับสาร D dog ในสิบหกโมลอัตราส่วนอย่างต่ำได้เป็นสองต่อสามต่อสองต่อสี่ อ่าได้อัตราส่วนเป็นสอง สองต่อสามต่อสี่ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะ อ่า ก็ โทษทีนะเมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยก็อ่า ก็ได้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเป็นสองต่อสามต่อสองต่อสี่เหมือนกันเหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นเป็นไรก็อัตราส่วนมั่นใจเลยว่าต้องเป็น สอง เอ A สองโมลทำยาพอดีกับ B สามโมลได้สาร C สองโมลกับสาร D สี่โมลเพราะฉะนั้นคำตอบคือ สอง เอ บวก สาม บี ได้เป็น สอง ซี บวก สี่ ดี ตอบข้อที่สองนั่นเองเห็นไหมไม่ยากเลย ถ้าเข้าใจนะโอเคครับ